ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง LEELiFE อยู่กับผมครับ LEEเล่าเรื่องหลอน เรื่องราวที่คุณจะได้รับชมรับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ เรื่องราวในวันนี้ครับ เป็นเรื่องราวของวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง ที่เดินทางไปท่องเที่ยวที่บ้านเพื่อนที่ต่างจังหวัด และได้ไปทำเรื่องบางอย่างที่มันไม่ดี ไม่เคารพกับสถานที่ จนทำให้ตัวของพวกเขานั้น ได้ไปเจอกับเรื่องราวแปลกๆ เรื่องราวหลอนๆ และที่สำคัญ ยังตามหลอกหลอนเขากลับมาถึงบ้านด้วยล่ะครับ เรื่องราวเรื่องนี้ผมขอให้นามสมมติผู้ชายคนนี้ว่าเป็นคุณแมนแล้วกันนะครับ ผมจะขอเล่าเป็น2ไทม์ไลน์ที่อยู่ในเวลาเดียวกัน 1 ก็คือเรื่องราวของคุณแมน และ 2 เป็นเรื่องราวของคุณอาร์ต ผมขอเริ่มด้วยเรื่องราวของคุณแมนเลยแล้วกันนะครับ คุณแมนเป็นคนที่อาศัยอยู่ในจังหวัดนครศรีธรรมราช แต่ตัวเขานั้นครับได้ไปเรียนมหาวิทยาลัยอยู่แห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร และตัวของพวกเขาก็มีเพื่อนคือกลุ่มวัยรุ่นที่ได้กล่าวไปข้างต้น คุณแมนมักจะพูดคุยกับเพื่อน และก็บอกว่าที่บ้านของตัวเองนั้น มีสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติที่สวยและน่าสนใจ ลองคิดดูเอาละกันว่าสวยขนาดไหน เขาถึงเอาไปไว้ในแบงค์พัน และนั่นแหละครับ แน่นอนคุณแมนก็เป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราช และกลุ่มเพื่อนๆของเขาต่างคนก็อยากไปสัมผัส อยากลงไปเที่ยวใต้ คุณอาร์ตและเพื่อนอีก 3-4 คนตกลงกันว่าเดี๋ยวปิดเทอมนี้จะไปเที่ยวบ้านแมนกัน บ้านแมนมีสวนทุเรียน และรอบๆบ้านก็มีที่ท่องเที่ยว มีแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นทะเล ไม่ว่าจะเป็นน้ำตก เยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเราลงไปเที่ยวบ้านแมนกันในรอบนี้ เมื่อตัดสินใจและตกลงกันเป็นที่เรียบร้อย คุณแมนก็ได้ติดต่อหาที่บ้าน บอกว่า คุณพ่อครับ คุณแม่ เดี๋ยวมีเพื่อนประมาณ 3-4 คนจะไปเที่ยวที่บ้านเรา ช่วยจัดเตรียมที่หลับที่นอนอะไรให้พวกเขาด้วย พ่อกับแม่ก็ยินดีครับ ที่เพื่อนของลูกๆจะมาเที่ยวที่บ้านของตนเอง ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ทุเรียนกำลังออกลูกออกผลพอดี ถ้ามาก็เดี๋ยวจะเอาทุเรียนฝากกลับติดไม้ติดมือกันไปบ้าง ทุกคนเมื่อตกลงและสอบเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อย ไม่รอช้าครับ คุณแมนเป็นคนที่บ้านค่อนข้างมีฐานะ มีรถส่วนตัวในการใช้ขับขี่ตอนที่เรียนอยู่ที่มหาลัยนั้น ทั้งหมดก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวเราเดินทางไปเที่ยวบ้านแมนด้วยรถแมนนี่แหละ เดี๋ยวค่อยแชร์ค่าน้ำมันกันอะไรประมาณนี้ ทั้ง4คนก็เดินทางด้วยรถของคุณแมนครับ มุ่งหน้ามายังจังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่อมาถึงก็ได้พักผ่อนตามอัธยาศัย กินข้าวกินปลากัน มีก๊งมีดื่มกันเล็กๆน้อยๆ ตามภาษาเพื่อนและตามภาษาวัยรุ่นของเด็กมหาวิทยาลัยล่ะครับ เมื่อดื่มกินกันไปได้สักพัก ทุกคนและเข้าพักผ่อนกัน คุณแมนบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเริ่มต้นด้วยการพาไปเที่ยวทะเล เมื่อทุกคนครับตื่นเช้ามาก็เริ่มต้นด้วยการไปเที่ยวทะเล ทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดี ไม่มีอะไรนั่งกินนั่งดื่มกันอยู่ริมทะเล จนพบค่ำหลังจากนั้นครับ ทั้ง4คนนั้นก็มุ่งหน้ากลับมายังบ้านของคุณแมนและก็พักผ่อน พรุ่งนี้คุณแมนวางแผนไว้อีกครั้งหนึ่ง ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปเที่ยวที่น้ำตกที่สวยที่สุด มันสวยขนาดไหนก็มันอยู่ในแบงค์พันน่ะ ลองคิดดูเอาละกัน ประมาณว่าจะชื่นชมและก็จะโม้ไปในตัวด้วย ตามสไตล์ของคุณแมนล่ะครับ ทั้งหมดก็ตกลงและยินดีว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปกัน งั้นคืนนี้ก็รีบเข้านอน รีบพักผ่อนกันดีกว่า ทั้ง4คนครับ ก็เดินทางไปเที่ยวที่น้ำตกในวันถัดไป แต่ทว่าคืนนั้นก็ดื่มกันค่อนข้างเยอะ ทำให้วันนี้ครับ ตื่นค่อนข้างที่จะสาย ได้ออกจากบ้านก็จะเที่ยงกันแล้ว เมื่อไปถึงครับ ก็ต้องเดินชมเส้นทางธรรมชาติ เดินขึ้นไป เดินไปเรื่อยๆครับ ใช้เวลาอยู่นานพอสมควรเหมือนกัน ดูนาฬิกาอีกที ตอนนี้ก็ป่าเข้าไปบ่ายสอง จะบ่ายสามแล้ว มันค่อนข้างไกลนะเนี่ย เดินมาเหนื่อยมากพอสมควรครับ อาร์ตเริ่มบ่น แมนเหนื่อยว่ะ เดินมาขนาดเนี้ย ถ้าข้างหน้าไม่สวยเนี่ยจะด่าให้เลยนะ อะไรประมาณนี้ครับ แมนบอกว่าเดินไปก่อนเถอะ เดี๋ยวจะถึงแล้วเนี่ย นิดเดียว อดทนอีกนิดนึง เดินไปเรื่อยๆครับ จนไปถึงน้ำตกที่อยู่ในแบงค์พัน ทุกคนก็ได้มองและลงไปเล่นน้ำ ทุกคนก็ต่างชื่นชมครับ ยกเว้นคนเดียว คืออาร์ตที่บอกว่าไม่ได้สวย เพราะบ้านตัวเองนั้นครับ อยู่ในจังหวัดกาญจนบุรี และอาจจะมีน้ำตกที่สวยกว่าที่นี่ก็เป็นได้ อาร์ตบอกว่าที่บ้านของเขาน้ำตกสวยกว่านี้เยอะแค่เนี้ยไม่สวยเท่าไหร่หรอก น้ำก็ไม่ได้ใสเหมือนที่บ้านของตัวเอง บ่นพึมพำพึมพำไป ตามประสาวัยรุ่นเมื่อไปนั่งที่น้ำตกก็ต้องพกเครื่องดื่มพกขนมติดไม้ติดมือกันไปบ้างก็เริ่มนั่งกินขนมนั่งดื่มกันอะไรไปเล็กๆน้อยๆครับดื่มกันไปได้สักพักแมนหันมองนาฬิกานี่ก็จะ5 โมงแล้วรีบลงกันดีกว่าเดี๋ยวมันช้าเดี๋ยวมันจะมืดเอามันอันตรายครับก่อนที่ทุกคนจะลุกและเดินลงกันแมนพูดกับทุกคนว่าเก็บข้าวเก็บของเก็บเศษขยะที่เอาขึ้นกันมาด้วยนะอย่าไว้ตรงนี้เดี๋ยวเจ้าที่เจ้าทางเขาจะไม่พอใจเอา คุณแมนครับเป็นคนพื้นที่และเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์เคารพเจ้าป่าเจ้าเขาอะไรพวกนี้เพราะคุณพ่อคุณแม่สอนตัวเขามาตั้งแต่เด็กๆครับแต่ถ้าว่ากลับกันกับคุณอาร์ตคุณอาร์ตบอกว่าเลอะเทอะเจ้าทงเจ้าที่อะไรไม่มีหรอกคุณแมนครับก็พยายามไม่สนใจอาร์ต อาร์ตก็ได้ถูถุงขนมแล้วก็โยนทิ้งลงคุณแมนก็ได้ตามไปเก็บกลับมา หลังจากนั้นครับอาร์ตก็ได้บ่นพึมพำ กลัวอะไรเจ้าที่ไอ้แมนเลอะเทอะนี่มันยุคไหนสมัยไหนกันแล้วเจ้าทงเจ้าที่อะไรเอาโฉนดมาดูดิมีหรือเปล่าไม่มีโฉนดก็ไม่ใช่เจ้าของที่ว่าไอ้แมนแล้วก็หัวเราะคึกคักหัวเราะกันไปครับแมนเริ่มไม่ค่อยสบายใจที่เพื่อนๆของเขาพูดจาอะไรแบบนั้นออกมา ทำให้ตัวเขานั้นต้องรีบพาทุกคนเดินลงออกมาให้พ้นจากภูเขาในเวลานั้นเลยล่ะครับเดินลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆคุณแมนได้ยินเสียงบางอย่างครับ เป็นเสียงใหญ่ๆดังออกมาจากในป่า ประมาณว่า ฮือ ฮืออะไรประมาณนี้ครับคุณแมนหันซ้ายหันขวารู้สึกใจคอไม่ค่อยดีหันไปมองเพื่อนๆเพื่อนๆน่าจะได้ยินเหมือนกันเพราะทุกคนสีหน้าไม่ค่อยสู้ดีนัก หันไปมองด้านหลังครับเจอคุณอาร์ตเพื่อนของคุณแมนกำลังยืนฉี่อยู่ตรงต้นไม้ใหญ่ระหว่างทาง แมนบอกว่าอาร์ตทำอะไรนะ่ะไปฉี่ใส่ต้นไม้อย่างนั้นได้ยังไงทำไมไปทำอย่างนั้นครับคุณแมนก็ตะโกนและก็ว่าเพื่อนไป ปรากฏว่าครับคุณอาร์ตที่ตอบกลับคุณแมนมาว่าก็กูปวดฉี่อ่ะจะให้กูทำไงให้เดินฉี่ไปไงอะไรประมาณนี้ครับเหมือนไม่สนใจ สิ่งที่คุณแมนเตือนสิ่งที่คุณแมนกำลังว่าเขาเลย เมื่อเดินไปสักพักครับเดินไปเรื่อยๆฟ้าบริเวณนั้นเริ่มมืดลงทุกคนเริ่มใจคอไม่ค่อยดีมันก็ยังไม่ทันจะ6 โมง มันยัง5 โมงอยู่เลยแสงแดดมันก็ต้องมีมันยังไม่น่าจะมืดขนาดนี้ครับคุณแมนนึกในใจว่าน่าจะเป็นเรื่องไม่ดีแล้วเป็นลางไม่ดีแน่ๆคุณแมนบอกกับทุกคนว่าให้รีบเดินลงไปเถอะ อย่าอยู่ต่อเลยมามาไอ้อาร์ตทำตัวอย่างเงี้ยไม่น่าดีหรอกทุกคนก็รีบเดินลงไปครับแต่เหมือนเดินลงไปเท่าไหร่ เขาก็รู้สึกว่ามันยังวนอยู่ตรงที่เดิม เพราะอะไรนั่นเหรอครับ เพราะว่าคุณแมนสังเกตเห็นต้นไม้ใหญ่ ต้นที่อาร์ตไปฉี่ มันอยู่ข้างหน้าเขาอีกแล้ว เพราะต้นไม้ใหญ่ต้นนั้น มันมีผ้าสามสีผูกเอาไว้อยู่ด้วย คุณแมนนึกใจคอไม่ค่อยดีเป็นอย่างมากกำพระที่คอที่พ่อกับแม่นั้นให้เขาไว้ตั้งแต่เด็กพนมมือช่วยลูกช้างด้วย ขอให้ลูกช้างได้กลับลงไปอย่างปลอดภัย ขอเจ้าป่าเจ้าเขาช่วยลูกช้างด้วยอะไรประมาณนี้ครับ เมื่อคุณแมนอธิษฐานเสร็จก็รีบเดินเดินมุ่งหน้าออกมาตามทางพร้อมกับกำพระ ใจที่เต้นระรัวเพราะกลัวครับ กลัวว่าทุกคนจะเป็นอันตราย แต่เมื่อเดินไปได้สักพัก ก็ได้ยินเสียงคำรามเกิดขึ้น เป็นเสียงประมาณ เหมือนกับหมีที่คำรามอะไรประมาณนั้นครับดังฮู คล้ายๆกับเสียงแรก แต่มันไม่ใช่ รอบนี้มันดังใกล้กว่าเดิมครับ คุณแมนหันหลังกลับไป พร้อมกับเพื่อนทั้ง4คนครับ รอบนี้ไม่ได้เจอคุณอาร์ตยืนฉี่ใส่ต้นไม้ แต่ทว่ามันเป็นร่างร่างหนึ่ง ที่ยืนอยู่ตรงต้นไม้นั้น ความสูงนี้ประมาณสัก3 เมตร ร่างนั้นดำทะมึน ยืนมาเกาะและก็แง้มตัวออกมาจากหลังต้นไม้นั้นครับ เมื่อคุณแมนและเพื่อนๆเห็นอย่างนั้นครับ ก็ไม่รอช้า รีบวิ่งจำเท้าเพื่อที่จะลงมาข้างล่าง แต่ทว่าครับ ทุกคนก็วิ่งไป คุณแมนนั้นรู้สึกว่าแล้วอาร์ตล่ะ อาร์ตมันอยู่ไหน หันมองกลับไปครับ คุณอาร์ตยืนอยู่กับที่ ตาที่จ้องมองไปที่ต้นไม้ และร่างดำทะมึนนั้น มันยังจ้องมองอยู่อย่างนั้น อาร์ตวิ่งไม่ออกครับ เสียงที่ตะโกนออกมาจากลำคอแบบเบาๆ ช่วยด้วย พูดได้แค่นั้นจริงๆครับ คุณแมนด้วยความเป็นเจ้าบ้าน จะทิ้งเพื่อนไว้อย่างนี้ก็คงจะไม่ได้ ก็วิ่งกลับไปที่คุณอาร์ตและพยายามดึง พยายามตบคุณอาร์ตเพื่อเรียกสติเพื่อนของตัวเองกลับมา เมื่อคุณอาร์ตได้ยินครับ คุณอาร์ตก็รู้สึกตัวอีกครั้ง แล้วก็รีบวิ่งตามคุณแมนลงมาครับ พอวิ่งลงมาถึงข้างล่าง ตอนนี้มันจะ6 โมงเย็น แต่ท้องฟ้าข้างล่างมันยังสว่าง ไม่มืด เหมือนตอนที่เดินทางลงอยู่บนเขา จะว่าเงาของต้นไม้ที่ทำให้ฟ้ามืดก็ไม่ใช่ เพราะทางเดินนั้นครับ มันมีแสงส่องเข้ามาถึง ตอนเดินไปมันก็สว่าง ตอนขากลับนี้มันมีเมฆหมอกครึ้มเต็มไปหมด หันกลับไปมองด้านหลังตรงที่เป็นน้ำตกและภูเขานั้น ท้องฟ้าก็ยังมืดครึ้มอยู่ แต่ตรงที่เขายืนมันสว่าง หลังจากนั้นครับคุณแมนก็ยกมือไหว้พระที่คอของตนเองอีกครั้งหันกลับไปมองตรงน้ำตกท้องฟ้าก็เริ่มคลายเมฆลง เริ่มสว่างสดใสกลับมาเหมือนเดิมครับ ทั้งหมดก็เดินทางพากันกลับมาที่บ้านของคุณแมน และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่คุณแมนได้พบเจอใน part ของคุณแมนครับเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องราวของคุณอาร์ตใน part ของคุณอาร์ตในไทม์ไลน์เดียวกันนะครับเมื่อทั้งหมดเดินทางไปเล่นน้ำตกที่นั่นแล้วคุณอาร์ตก็ได้บ่นพึมพำตั้งแต่ทีแรกคุณอาร์ตเล่าว่าตอนที่เดินมาตอนแรกนั้นคุณอาร์ตก็ได้สูบบุหรี่ระหว่างทางเดินและก็ได้ทิ้งก้นบุหรี่และก็ซองลูกอมไว้ใต้ต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนั้น และก็เดินขึ้นไปเล่นน้ำตกกับเพื่อนๆพอขากลับมาคุณอาร์ตยังมีเครื่องดื่มที่ติดตัวอยู่หนึ่งกระป๋องตอนทางเดินกลับคุณอาร์ตก็เดินกระดกเครื่องดื่มกระป๋องนั้นเดินมาเรื่อยๆเดินลงมาเรื่อยๆครับจนไปเจอต้นไม้ต้นใหญ่นั้นก็เลยแวะ แวะและก็ฉี่ที่ต้นไม้ต้นนั้นพร้อมกับทิ้งกระป๋องเครื่องดื่มที่เพิ่งจะดื่มหมดไป หลังจากนั้นครับก็ได้ยินเสียงแปลกๆและก็ลมเย็นวาบผ่านมาที่หลังทำให้ตัวเขานั้นเริ่มเชื่อกับสิ่งที่คุณแมนพูดแล้วเมื่อเดินลงมาเรื่อยๆเห็นหน้าของเพื่อนๆรู้สึกใจคอไม่ค่อยดีพร้อมกับเสียงที่มันดังมาเมื่อครู่ทำให้คุณอาร์ตเริ่มตระหนักได้แล้วล่ะครับว่าตัวเองนั้นไปลบหลู่เจ้าป่าเจ้าเขาเขาจริงๆแล้วล่ะครับตอนที่คุณอาร์ตเดินมาคุณอาร์ตจะเป็นคนที่เดินปิดท้ายมาครับแต่ระหว่างที่เขาเดินมาเขารู้สึกเหมือนกับว่ามันมีใครที่เดินตามหลังเขามา อยู่ตลอดเวลาเลยหันกลับไปมองก็ไม่มี และตอนที่คนหันไปเห็นร่างใหญ่ที่สูงกว่า3 เมตรที่ต้นไม้นั้น คุณอาร์ตบอกว่าตอนที่เขาหันไปมองเขาเห็นได้ชัดเจนเลยครับว่ามันไม่ใช่เงาดำมันเป็นร่างของผู้ชายคนหนึ่ง ตัวสูง3 เมตรเช่นเดียวกัน แต่มันมีหน้าตาที่ดำทะมึน ดวงตาที่แดงก่ำ และจ้องมองมาที่พวกเขา และเสียงที่ทุกคนได้ยินเหมือนเสียงฮูฮูฮูนั้น คุณอาร์ตได้ยินเป็นคำพูดมึงลบหลู่มึงต้องเจอดี ไม่ใช่วันนี้ก็วันหน้ามันคือสิ่งที่คุณอาร์ตได้ยินครับคุณอาร์ตเก็บเรื่องนี้และลงมาเล่าให้เพื่อนๆฟังตอนที่ถึงบ้านของคุณแมนแล้วคุณแมนก็ได้พาคุณอาร์ตไปขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาที่นั่น แต่เหมือนว่าคุณอาร์ตก็ยังไม่ได้จะสลดใจจริงๆก็ไปทำตามที่คุณแมนบอกส่งๆไปให้มันผ่านๆไปครับเพื่อที่จะได้เดินทางกลับกรุงเทพโดยในใจนึกว่าถ้ากลับกรุงเทพแล้วก็คงจะไม่มีเรื่องราวพวกนี้ตามกลับไปหรอกผีมันอยู่ไหนมันก็ต้องอยู่ที่นั่นแต่ทว่ามันไม่เป็นเหมือนที่คุณอาร์ตคิดนะสิครับ เมื่อเดินทางกลับไปถึงกรุงเทพทุกคนก็ต่างแยกย้ายเข้าหอพักของตัวเองคุณอาร์ตนอนลงในคืนนั้น คุณอาร์ตได้ฝันถึงบางอย่าง ว่าตัวเองนั้นยืนอยู่ตรงน้ำตกและจู่ๆครับ น้ำป่ามันก็ไหลหลากลงมา พัดตัวเขาให้จมน้ำครับกลิ้งไปชนโขดหินต่างๆเกือบเอาชีวิตไม่รอดในความฝันครับ สะดุ้งตื่นขึ้นมาเหงื่อซกและแบบหายใจระรัวเหมือนคนที่กำลังจมน้ำจริงๆเลยคุณอาร์ตเริ่มใจคอไม่ค่อยดีเพราะฝันแบบนี้มันรู้สึกเหมือนว่า เจ้าป่าเจ้าเขานั้นเขาอาจจะตามกลับมาเอาจริงก็เป็นได้ครับหลังจากนั้นครับคุณอาร์ตก็พยายามทำบุญต่างๆครับและไปเล่าเรื่องราวเรื่องนี้ให้กับคุณแมนเมื่อคุณแมนได้ยินเช่นนั้นคุณแมนก็บอกกับคุณอาร์ตไปว่านั่นไงไม่เชื่อชอบไปลบหลู่อะไรพวกนี้เป็นไงละมึงสมน้ำหน้าแต่ในใจคุณแมนก็ยังคงห่วงคุณอาร์ตอยู่นั่นแหละครับกลัวว่าเพื่อนของเขาจะเป็นอะไรไปเมื่อคุณอาร์ตคุยกับคุณแมนเสร็จ หลังจากนั้นกลับไปตอนที่เขาเดินเข้าหอพักนั้นเขาก็เจอร่างที่สูง3 เมตร ที่ดำทะมึนดวงตาที่แดงก่ำยืนอยู่ข้างตึกพร้อมกับมองมาที่เขาด้วยสายตาที่น่ากลัวมันน่ากลัวมากๆประมาณที่แบบคนเหนื่อยครับ ประมาณนี้ครับเสียงที่เขาได้ยินและภาพที่เขาเห็นมันทำให้เขาขนลุกไปทั้งตัวไม่กล้าที่จะนอนหอพักนั้นคืนนี้แน่ๆเลยก็เลยตัดสินใจขอไปนอนกับแมนและก็เล่าเรื่องราวเรื่องนี้กับคุณแมนฟังครับคุณแมนตัดสินใจว่าเดี๋ยวเอาพระที่คุณพ่อให้มาเอาไปให้คุณอาร์ตใส่ติดตัวไว้ก่อนในช่วงนี้เผื่ออะไรมันจะดีขึ้นครับเมื่อคุณแมนให้พระคุณอาร์ตไปแล้วนั้นคุณอาร์ตก็ยังคงพบเจอเหตุการณ์แปลกๆไม่ว่าจะเป็นร่างดำๆขณะที่เขาขับรถจนทำให้ตัวของคุณอาร์ตนั้นครับประสบอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งจนหนักที่สุดคือขับมอเตอร์ไซค์ตกลงข้างทางด้วยสาเหตุที่ว่า จู่ๆก็มีลมมาจากไหนไม่รู้ ลมมันแรงมากๆทำให้มอเตอร์ไซค์ของเขานั้นเสียหลักพุ่งชนกับข้างทางอย่างจังทำให้ตัวของคุณอาร์ตต้องไปนอนโรงพยาบาลอยู่เป็นเดือนๆพ่อกับแม่ของคุณอาร์ตก็เป็นห่วงแล้วก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างลูกมีอะไรจะเล่าให้พ่อกับแม่ฟังไหมครับคุณอาร์ตก็เริ่มนึกถึงเรื่องราวที่ไปท้าที่ไปดูถูกดูหมิ่นลบหลู่เจ้าป่าเจ้าเขาตอนที่ไปเที่ยวบ้านของคุณแมนนั้นครับเล่าให้กับคุณพ่อคุณแม่เขาฟังคุณพ่อคุณแม่เมื่อได้ยินเรื่องราวเรื่องนั้นครับคุณแม่เป็นคนที่ค่อนข้างเชื่อเรื่องพวกนี้มากๆแต่คุณพ่อเป็นคนที่ไม่ค่อยใส่ใจและไม่ได้สนใจเรื่องลี้ลับอะไรพวกนี้บอกว่าไม่มีอะไรหรอกอย่าไปคิดมากส่วนคุณแม่เมื่อได้ยินคุณพ่อพูดเช่นนั้นครับรู้สึกไม่พอใจเอาอย่างมากก็เลยตัดสินใจไม่คุยกับคุณพ่อไปคุยกับคุณป้าครับปรึกษาคุณป้าว่าลูกชายตัวเองเจอเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้มาคุณป้าบอกว่างั้นเดี๋ยวไปพบกับร่างทรงสักคนสิร่างทรงคนนี้ดูมีความรู้และเคยอยู่ป่าอยู่เขามาก่อนคุณแม่กับคุณป้าก็เดินทางไปพบร่างทรงนั้นครับ ร่างทรงบอกว่าไม่รู้เหมือนกันจะไปรู้ได้ยังไงลูกชายอยู่ที่ไหนต้องเจอลูกชายของคุณแม่ก่อนครับคุณแม่ก็สะดวกไหมที่จะเชิญร่างทรงไปเยี่ยมลูกชายที่โรงพยาบาลเพื่อได้ไปพบกับตัวเขาจริงๆครับ เมื่อร่างทรงนั้นตอบปากรับคำตกลงจะมาเจอลูกชายของคุณแม่ที่โรงพยาบาลคุณแม่ก็พาร่างทรงนั้นมาครับ แต่ร่างทรงคนนั้นยังไม่ได้เดินเข้ามาในโรงพยาบาลเลยก็หยุดชะงักหยุดลงนั่งคุกเข่าลงแล้วก็จับทรายที่อยู่หน้าบริเวณโรงพยาบาลนั้นครับกำขึ้นมาแล้วก็พนมมือเหมือนท่องคาถาอะไรบางอย่าง แล้วก็บอกกับคุณแม่ว่า เจ้าที่เขาแรงมากนะ ลูกของคุณไปทำตัวอย่างนี้ ยังมีชีวิตรอดมาได้ยังไง เมื่อคุณแม่ได้ยินเช่นนั้นครับทำให้คุณแม่ของเขากลัวมากๆว่านี่มันรุนแรงขนาดถึงต้องเสียชีวิตกันเลยหรือ หลังจากนั้นคุณแม่ก็รีบพาร่างทรงขึ้นไปหาลูกชายก็คือคุณอาร์ตที่นอนป่วยอยู่บนโรงพยาบาลขานี้เข้าเฝือกไปหนึ่งข้างไม่สามารถเดินได้ในตอนนี้แขนที่หักและก็ใบหน้าที่เต็มไปด้วยร่องรอยการเย็บร่องรอยถลอกจากการล้มรถนอนแน่นิ่งอยู่บนเตียงแต่สามารถมองและสามารถพูดคุยได้เมื่อเดินเข้ามาถึงครับร่างทรงถึงกับถอดสีหน้าเพราะใบหน้าของคุณอาร์ตตอนนั้นมันช่างหมองคล้ำเหมือนคนที่กำลังจะตายไปจริงๆร่างทรงคนนั้นก็บอกกับคุณอาร์ตว่าไปทำอะไรมา เขามายืนเฝ้ายืนมองอยู่ตลอดเวลาเลยคุณอาร์ตก็เริ่มเล่าเหตุการณ์ที่ได้ไปเที่ยวบ้านคุณแมนให้กับร่างทรงคนนั้นฟังร่างทรงคนนั้นพอจะนึกขึ้นได้ ว่าน่าจะเป็นเจ้าป่าเจ้าเขามากกว่าเจ้าที่เจ้าทางทำให้ตัวของคุณอาร์ตและยังมีชีวิตอยู่ครับร่างทรงคนนั้นบอกว่าไม่สามารถช่วยได้หรอกต้องไปหาคนที่เขาอยู่ป่าอยู่เขาที่นั่นให้เขาช่วยรักษาให้เขาช่วยหาทางแก้ให้ และก็หันไปมองที่คอครับเจอของชิ้นนั้นที่คุณแมนให้ไว้และร่างทรงก็เหมือนจะรู้สึกและสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างก็บอกกับคุณอาร์ตไปว่าสร้อยเส้นนั้นน่ะ อย่าถอดนะ ถ้าถอด อาจจะไม่รอด เหมือนรอบนี้ก็เป็นได้ คุณอาร์ตได้ยินเช่นนั้นครับก็รู้สึกดีขึ้นมาว่าคุณแมนได้ให้ของที่ช่วยดูแลชีวิตเขาไว้ครับ หลังจากนั้นครับพวกคุณแมนและเพื่อนๆก็ได้ไปเยี่ยมคุณอาร์ตที่โรงพยาบาลคุณอาร์ตก็ได้เล่าเรื่องราวที่ร่างทรงมาพบกับคุณอาร์ตที่โรงพยาบาลให้เพื่อนๆเขาฟังคุณแมนบอกว่าก็พอจะมีนะพอจะรู้จักคนที่มีวิชาอาคมแต่เขาน่ะอยู่ในป่าเขาอยู่ในกระท่อมหลังหนึ่งที่อยู่ในป่าแถวนั้นแหละเขาไม่ค่อยออกมาสุงสิงกับคนสักเท่าไหร่ถ้าอยากให้ช่วยก็น่าจะไปพบได้เมื่อคุณอาร์ตได้ยินอย่างนั้นครับและคุณแม่ของเขาก็ไม่รอช้ารีบเดินทางมุ่งหน้าไปยังจังหวัดนครศรีธรรมราชตอนที่คุณอาร์ตเริ่มเดินได้แล้วครับเดินมุ่งหน้าไปพบกับคุณพ่อคุณแม่ของคุณแมนคุณพ่อกับคุณแม่ของคุณแมนนั้น บอกว่าตัวเองเข้าไม่ถึงเหมือนกันกับชายคนนี้ที่อยู่ในป่านั้นน่ะต้องให้คุณลุง ที่อยู่บ้านข้างๆไปตามให้คุณลุงก็เดินทางครับเดินทางไปพบกับชายแก่ที่คุณแมนเล่าให้กับคุณอาร์ตฟังชายแก่คนนั้นครับลักษณะเหมือนฤาษีใส่ชุดขาว ผมยาว ไว้เคราไม่ไว้หนวดครับเดินถือไม้เท้าพร้อมกับเคี้ยวหมากมาที่บ้านของคุณแมนโดยที่คุณลุงนั้นครับไปพาชายแก่ที่อยู่ในกระท่อมในป่านั้นมา ชายแก่คนนั้นบอกว่าไม่เป็นไรหรอก ท่านแค่เตือน หลังจากนี้อย่าทำแล้วกัน แต่ระยะเวลา3 เดือนนี้ ให้เองอยู่ในศีล และไปทำความสะอาดบริเวณน้ำตกนั้น ทุกวันเสาร์จนครบ3 เดือน แล้วท่านก็จะอภัยให้ ชายแก่คนนั้นครับยังไม่ได้ทันสอบถามไม่ได้ทันพูดคุยอะไรเมื่อเจอหน้าของคุณอาร์ตก็พูดไปอย่างนี้แล้วก็บอกให้คุณลุงของคุณแมนนั้นครับที่ไปรับมาพาไปส่งที่เดิม คุณแมนได้ยินเช่นนั้นครับก็รีบบอกคุณอาร์ตอาร์ตอย่าลบหลู่อีกนะรอบเนี้ยทำตามที่ชายแก่คนนั้นสั่ง คุณอาร์ตก็รับปากรับคำคุณแมนครับ ตกลงว่าจะอยู่ในศีลห้าตลอดระยะเวลา3 เดือนและขึ้นไปทำความสะอาดบนน้ำตกแห่งนั้นทุกวันเสาร์ตลอดระยะเวลา3 เดือนครับก็อาศัยอยู่ที่บ้านของคุณแมนนี่แหละครับ เป็นระยะเวลา3 เดือนถึงขั้นต้อง drop การเรียนและแม่ของคุณอาร์ตครับก็ลงมาเฝ้าคุณอาร์ตที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเช่นกันล่ะครับ หลังจากคุณแม่ของคุณอาร์ตและตัวคุณอาร์ตครับได้ยินชายแก่ที่ลงมาจากภูเขานั้น บอกกับตัวเขาและครอบครัวเขา ทุกคนในที่นั้นต่างบอกเป็นเสียงเดียวกัน ว่าต้องทำตามนะอาร์ต คุณอาร์ตครับก็ยินยอมยอมรับที่จะทำตามถึงขั้นต้อง drop การเรียนในเทอมนั้นเพื่อที่จะมาทำตามชายแก่ที่ไม่รู้จักที่ลงมาเจอหน้ายังไม่ถึง5 นาที และมาบอกให้เขาทำสิ่งต่างๆที่เขาไม่เคยคิดจะทำครับไม่ว่าจะเป็นการถือศีลห้า และการไปทำความสะอาดบนน้ำตกแห่งนั้น แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับเมื่อคุณอาร์ตตกปากรับคำก็ต้องทำตามคุณแม่ของคุณอาร์ตก็ลงมาที่จังหวัดนครศรีธรรมราชและมาเฝ้าให้คุณอาร์ตทำตามชายแก่คนนั้นบอกทุกอย่างครับ เวลาผ่านไปคุณอาร์ตก็เริ่มรู้สึกถึงบริเวณที่เป็นน้ำตกนั้นครับ ว่ามันมีคนที่คอยดูคอยเฝ้ามองเขาอยู่ตลอดเวลาทำให้คุณอาร์ตเชื่อสนิทใจเลยแหละครับ ว่าบริเวณนั้นมันมีเจ้าป่าเจ้าเขา อยู่จริงๆครับคุณอาร์ตก็ได้ปฏิบัติตามครับถือศีลห้าจนครบ3 เดือนและทุกวันเสาร์คุณอาร์ตก็เดินทางขึ้นไปทำความสะอาดบนเขาบนน้ำตกแห่งนั้นครับ และเวลาผ่านไปคุณอาร์ตก็เริ่มรู้สึกผูกพันอย่างบอกไม่ถูกกับที่แห่งนั้นครับขาที่เขาเดินลงมา ก็ได้เจอชายแก่คนนั้นคนเดิมที่สั่งให้เขาทำอะไรแบบนั้นครับชายแก่คนนั้นหยิบของบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในห่อผ้าแล้วก็ยื่นให้กับคุณอาร์ตครับบอกกับคุณอาร์ตว่าเอาไป หลังจากนี้ไปที่ไหนก็อย่าไปลบหลู่ ไม่รู้ว่าเขาจะใจดีเหมือนเจ้าป่าเจ้าเขาที่นี่หรือไม่ ขอให้เอ็งโชคดีและชายแก่คนนั้นก็เดินกลับเข้าไปในป่าเมื่อคุณอาร์ตรับของมาก็เปิดห่อผ้าดู มันเป็นคล้ายๆลูกแก้ว เป็นลูกแก้วบางอย่าง ที่ร้อยอยู่ในสร้อย สามารถสวมเป็นสร้อยคอได้ครับ คุณอาร์ตก็พนมมือขอบคุณ และก็นำสร้อยคอเส้นนั้นครับ ห้อยคอติดตัวอยู่ตลอดเวลา และนี่ก็เป็นเรื่องราวของคุณแมนและคุณอาร์ตที่ได้เดินทางมาท่องเที่ยวในน้ำตกที่อยู่ในแบงค์พันของเราละครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวเรื่องนี้ เดี๋ยวนี้คนเรามักจะชอบไปเดินทางไปเที่ยวป่าเที่ยวเขา เที่ยวน้ำตกกันเยอะขึ้น เดี๋ยวนี้สายแคมปิ้งเยอะมากๆครับ แต่ยังไงก็เวลาเดินทางไปเข้าป่า เดินทางไปแคมปิ้งอะไรพวกนี้ พยายามนะครับ พยายามอย่าทำตัวเหมือนคุณอาร์ต เพราะคุณอาจจะไม่โชคดีเหมือนคุณอาร์ตก็เป็นได้ ใครที่มีความคิดเห็นยังไง ใครที่วางแผนจะไปเที่ยว หรือใครที่รู้ว่าน้ำตกนี้ชื่ออะไร สามารถคอมเมนต์ลงมาพูดคุยกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ใครที่รับฟังและจะเดินทางไปเที่ยวที่น้ำตก หรือท่องเที่ยวธรรมชาติที่เป็นป่าเป็นเขาครับ ก็ขอให้ทุกคนนั้นเดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
หากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ใครมีเรื่องราวหลอนๆ สามารถคอมเมนต์ลงมาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ขนหัวลุกกันได้เลยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดี ครับ